อ่ะไปแล้วนี่ครับเพราะทุกคนวันนี้รับบทอินฟลูเอนเซอร์ครับเป็นอย่างไงกับงานของนาสก็ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ออฟนาสไลท์ e รฟเลกชิงแล้วครับก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของนาสแล้วก็ดีใจมากเลยแล้วก็วันนี้ได้ออกงานอย่างจริงจังครั้งแรกกับทางนาสเลยครับวันนี้ก็แฟนๆก็มาหากันมากข้างเยอะเลยดีใจตีมของลูซี่คันฟองคอลเลคชันของนาส ใช่ครับก็คือตอนนี้แป้งนางฟ้าแป้งนางฟ้าของ NARS e นะครับ NARS e Light Reflecting Setting Powder เขามีคอลเลกชันใหม่ก็คือนี่ตัวน,นี้เลย <S <S จะเป็นลายเป็นลายผีเสือ้อปกติแพคเกจเขาจะออกสีดำดำ,ดำ,ดำ,ดำใช่ครับก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีคอลเลกชันวาเลนไทน์บ้างแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นลายผีเสือ้อครับเป็น The Beauty Transform Collection ซึ่งเป็น Limited Edition ด้วยทำขายแค่ในเฉพาะเอเชียเท่านั้นก็คือหมดแล้วหมดเลยครับ เปทข้างนก่อนามัน,ม,นมีบ้เยไงล่ะมีเยงไงนนอกเป็นลายผีเสื้อเปิดข้างในก็จะมีผีเสื้อออกมา,ว,มาไวไม่มีไม่มี ตัวแป้งเขาก็จะเป็นทําเป็นทีมลายผีเสื้อเหมือนกันอ,<า>อยู่ขา้างในน่ารักมากเลยครับหมดแล้วหมดเลยถ้าไมซื้อตอนนี้คือใช่ครับแค่ในเอเชียด้วยคนน่ารักพิเศษของแป้งนาะของแป้งนางฟ้าอันนี้ที่นินิว,นวชอบจริงๆ,ๆเป็นว่าอะไรคือปกติอ่ะผมใช้ทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งนางฟ้าด้วยตัวรองพื้นก็คือใช้ทุกวันอยู่แล้วซึ่งดีแล้วก็ส่วนแป้งนางฟ้าอันนี้แบบ คิดว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วแล้วก็คิดว่ามีหลายคนติดใจถูกใจอยู่แล้วด้วยซึ่งตัวนี้เขาจะช่วยแบบทำให้ผิวเราสวยกลว์ใช้ปิดใช้ปิดลุคของเราได้แล้ตลอดทั้งวันเลยหรือว,ว่าใช้ทัชอัพระหว่างวันก็ได้ด้วยเป็นตัวแบบฟินิชลุคได้เลยครับทำให้ผิวของเราสวยเล่นแสงจะแสงไหนก็ไม่ต้องกลัวเลยอะครับครับก็ ฝากนุนิวกับนารสด้วยนะครับแล้วก็ฝากน้องแป้งนางฟ้าแล้วก็รองพื้นนางฟ้าด้วยจากนาร์สไลท์ e รฟเลก i n g นะครับแล้วก็ขอบคุณทาง n าร์อีกครั้งที่ได้เลือกผมให้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะครับได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของนาร์สไลท์ t ร n เลกชิงครับเร่งนี้ถือว่ามีอะไรดีๆน้องเซนเตอร์เข้าได้รับรางวัลทีเลยก็เดีแต่จะมีสิทธินอีก อ๋อวันนี้ใช่ไหมครับใช่วันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปต่อแต่ตะเมอร์เขาประกาศไปแล้วว่าได้รับรางวัลใช่มะเดี๋ยวต้องไปรับรางวัลต่อเห็นมเดือนนี้เหมือนว้ามาเกอบกลายเป็นคู่เดินสาย่องวิวอีกคัะเดินสายรับรางวัลของวิวหรือเปล่าช่วงนี้ช่วงนี้ก็เดินเดินสายรับรางวัลก็ดีแล้วแหละครับรู้สึกว่า ก็คืออย่างที่ผ่านมางานในเดอะเทนก็ได้รับรางวัลจากท่านคณะกรรมการด้วยแล้วก็ได้รับรางวัลจากที่แฟนๆได้ช่วยกันโวตให้ด้วยครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวไปแคสอวอร์ดก็แฟนๆก็ช่วยกันโวตให้อีกใช่ก็ขอบคุณมากๆเลยไม่น่าะคนทำงานมันหายเลไหมไานะคนทำงานเพราะว่าคราวที่แล้วเราจากคราวที่แล้วเราก็คือทุกเทสกับงานเลยแบบเป็นแบบทั้ความสั้งคืนเดือนนี้ก็ ถามว่าหายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าเว,เวลาแบบเราออกผลงานมาอย่างเงี้ยแต่ละผลงานก็แลกมากับความตั้งใจความพยายามของของผมเนาะแล้วเวลาที่เป็นแฟนชอบหรือว่าช่วยการซัพพอร์ตสนับสนุนอย่างเงี้ยแล้วจนได้รางวัลด้วยก็คือช่วยเติมพลังช่วยทําให้ผมแบบหายเหนื่อยจากความตั้งใจที่เราทุมลงไปข้าวเคงเธอ ครับตอนนี้มาแรงมากกับซีรีส์อ๋อตอนนี้ออดครับออนแล้วเป็นไงบ้างนีงง่นนิวเราคุ่ฟิวขนาดอะไรคุณชุมมากดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับตอนนี้ก็ออนไป4 EP แล้วช่วง EP 1 2 3 4แต่ละ EP ก็จะมีคนดูเยอะมากขึ้นเรื่อยอๆ,ๆคนอยากมาทำความรู้จักอย่างช่วง EP 4ที่ผ่านมาเงี้ยครับก็ พี่ออฟก็บอกว่าสเตจหลังบ้านคือคนดูเยอะขึ้นเป็นเท่าตัวเลยซึ่งเห็นแล้วแบบโอ้ยดีใจจังที่มีคนมาดูข้ามฟ้าครับก็จะมีอีกหลายอีพีเลยให้รอติดตามแต่ว่าจะมีบางคนที่แบบอาจจะอยากรอให้จบก่อนแล้วก็่อยดูทีเดียวอันนั้นก็ไม่ผิดครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนมาดูพร้อมกันจะได้แบบปั่นเวลาปั่นเทรน X เอ็กซ์ด้วยกันอย่างเงี้ยมาสนุกมากเลยครับ<ต>คอยค <น S 1> วีดแบบพร้อมกันแต่คนดมเรื่องความอลังการเวอร์หวังมาก ทุ่มมากสำหรับรออปชั่นทุม่มทุ่มสุดๆเลยครับพุ่มแบบทุ่มในทุกไว้ BTS ข้ามฟ้าวิ <laughs> <laughs> ่งผ่านไปตรงนู้น <laughs> ใช่ <laughs> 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 ก็เรียกว่าทุ่มมากๆทุ่มกับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น production ภาพเพลงแล้วก็ทุกอย่างของข้ามฟ้าชุดโอ้โห <laughs> คือแบบเรียกว่ายังหาจุดที่ไม่ทุม่มไม่เจอเลยเ <laughs> พราะว่าจริงๆแล้วการต้นรำ รใช่คือเยอะ EP4 นี้มีอะไรหลายอย่างให้เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับเปิดมาก็คือเล่นเปียโนร้องเพลงต่อด,ด้วยผู้หลายภาษาแล้วก็เป็นงานเต้นรำที่สวยมาก mm hmm. ๆแล้วก็มีแบบโลเคชั่นที่แบบเข้าขึ้น mm hmm. เข้าถ้ำที่แบบโอ้ยไม่รู้ไปหาโลเคชั่นมาไดจากไหนครับ mm hmm. คือสวยมากแล้วก็รวมนักแสดงรุ่นใหญ่ระดับท็อปของประเทศไปรวมกันในที่นี้เรื่องเดียวกันหมดเลย เป็นครั้งแรกของผมที่ได้ร่วมแสดงกับนักแสดงรุ่นใหญ่เยอะขนาดนี้หลายท่านขนาดนี้ครับที่บ้านท่อยู่มันมันยากขนาดไหนไปแต่คนชุมการแสดงของที่นี่เหมือนกันว่มามันเลยวัพเลเวลขึ้นมาเยอะมากเหมเือนก,กันเยอะดีก็สําหรับผมก็ห่างจากห่างหายจากการแสดงไประยะเวลาหนึ่งเนาะแหละระหว่างนั้นก็คือพยายามทําความเข้าใจการแสดงมากขึ้นแล้วก็ มีการเวิร์กช็อปเรื่อยๆอ,อยู่แล้วครับซึ่งรู้สึกว่าครั้งนี้ผลงานที่ออกมาเราผมพอใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยครับใช่รู้สึกว่าเราทำได้ถ้าสำหรับตัวเองนะเร,เราทำได้เราทาได้เราแบบพอใจแล้วเต็มที่มากๆแล้วด้วยครับก็ดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็เข้ามาแวะเข้ามาชื่นชมความอลังการของซีรีส์ครับล่าสุดเปลี่ยนลุเปลี่ยนลุ แช่ต้อนไว้วันนี้แอบไว้ก่อนครับเพราะว่าเราเป็นครอบครัวของนา s สแล้วแล้วก็รูปที่ปล่อยออกไปก็คือจะเป็นทุกก็จะเห็นว่าเป็นผมสีน้ำตาลเข้มใช่ครับวันนี้ก็อยากจะมาให้ตรงกับให้คอนเซปต์ของของนาสนะครับก็เลยยังแอบน้องสีบลอนไว้ก่อนครับแอบไว้ก่อนรูน้นชอบขนาดไหนครับถึงตั้งใจเปลียนดอป็นความแปลกอะ เปลี่ยนลุคคือนี่เป็นการทําสีผมครั้งที่ <laughs> 2เปลี่ยนสีเป็นสีที่2ในชีวิตนะครับก็สีแรกก็คือจะเป็นสีที่ถ่ายข้ามฟ้าแต่สีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสีบรอนก็โอ้ยอยากทำสีนี้มานานแล้ว <laughs> เพราะว่าแบบปกติก็จะเห็นไอดอลเกาหลีเขาก็ทํากันเนาะ <laughs> เราก็อยากจะเป็นไอดอลเกาหลีมีฟิลเป็นไอดอลเกาหลีบ้างเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกชอบนะครับและยิ่งตอนนี้แบบผมผมก็ไว้ทรงแบบ ยาวด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ซ่อนไปอยู่จริงจริงล่าสุดเขามีโพนะว่าอยากจะเห็นวงการทีมท็อปรวมยุค n e ชโซกุลเลกอ้ีแต่เฉพาะททอปนเนี่ยครับมารวมไว้บนเวทีเดียวกันจะเป็นไนไหไ่ในซีนี้ผมว่าสักวันหนึ่งอ่ะต้องมีอยู่แล้วคือผมมาอยากอยากไปร้องเพลงไปเต้นกับ เพื่อเพื่อพี่พี่น้องนอในทีปอมมากๆแล้วยิ่งถ้าเป็นแก๊งเสาหลักสะโพกนะโอ้ยอยากจะลองจอยดูมันน่าจะสนุกมันน่าจะแบบสุดๆไปเลยครับโจคิดภาพไหมว่าคาเาหล่าสะโพกมาตันกันมันจะเป็นยังไงคิดอยู่ครับก็คือคิดเดี๋ยวอด้เอออาจจะไม่พริ้วเท่าแต่ว่าเราก็จะก็จะทำให้เต็มที่ต่แบบมันน่าสนุกมากเลยครับอย่างงานโอลิมปปอมที่ผ่านมาก็ ไปดูย้อนเรารู้สึกโอ๊ยอยากไปด้วยจังแต่ว่าเราติดงานพอดีใช่ครับติดคิวงานก็เลยอดไม่ได้ไปเลยแต่ปีนี้ยังมีกับโปรเจกต์รอ,อยู่ใช่ครับปีนี้มีเออก็นอกจากข้ามฟ้าที่จะออนไปจนอีพีสินะคะตอนนี้ออนไปสี่ีแล้วก็ มีเพลงก็พวกเอ่ซิงเกิลของผมต่มมางๆก็เดี๋ยวหลังข้าวฟ้าเดี <S <S ๋ยวก็จะจะเริ่มทําอัลบั้มแล้วด้วยครับ <S 1> <S 1> ใช่ครับอัลบั้มจรงิงจังแล้วก็ปลายปีนี้มีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่สําคัญมากๆ <S 1> <S 1> ก็คือเป็นภาพยนตร์ที่ผมเล่นกับาทาง Gdh นะครับใช่ก็ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเข้าโรงวันที่10ทธันวาน่าจะใช่นะครับช่วงปลายปีถ้ากิดว่าพลาเกร์ยังไงก็ ขอโทษด้วยแต่อยู่ประมาณช่วงนั้นแหละครับนนทัานี้ใหาทำเสร็จหรือยังหรือว่ายังอยูอย่ในขั้นตอนการทำงานย,ยังถ่ายอยู่ยยรชบใช่เราปิดเทอมไปหนึ่งเดือนด้วยขั้นตอนของของหนังนะครับใช่ปิดวะปิดเทอมก็คือพักพักกรน่ายทาไปประมาณเดือนกว่าเพื่อมีเหตุผลอยู่ทุกคนจะรู้ว่าทําไมเราถึงต้องปิดเทอมแต่ตอนนี้กลับมาเปิดเทอมแล้วใช่ คอนเสิร์ตัวคอนเสิร์ตดี่ยวที่โปรพิปะกาอ๋อใช่ครับเดี๋ยวจะมีเอ่อทัวร์คอนเสิร์ต <c oughs> หลายที่เลยหลังจากนี้นะครับก็เป็นคอนเสิร์ต Dreamcatcher ที่จัดไปเมื่อสิงหาปีที่แล้วครับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกอย่างเต็มตัวของผมที่ไทยนะครับแต่ว่า ได้ไปที่ญี่ปุ่นมาแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะเริ่มไปทัวร์ตามต่างประเทศแล้วหลายๆที่เลยแล้วก็ไม่ได้ไปแค่ที่เดียวด้วยไปแบบหลายที่ใช่ไหมหลายที่เลยเลยครับอันนี้ใส่เดียวคนเดียวไปครับหรือว่ามีเพื่อนด้วยอะไรอ๋อไปคนเดียวครับเป็นคอนเสิร์ตเดียวเป็น world ัว u r เหรอเป็น world tour ที่ประเทศประมาณประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ก็รู้ประมาณสี่ครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มอีกไหมครับกับมงโกโบตา ไทย global rising star รางวัลที่ได้รับจากนาอันเตอร์เทนวันก่อนสมมุติสมมุตินะสมมุตินะสมมุตินะสมมุ้งนะก็ในเดทเทนให้มาแล้วเราก็ต้องทำให้สมกับรางวัลหน่อยแถบแถบอื่นด้วยไหมยุโรปหรือว่าท้าโกมวดสตาร์แล้วเออทางยุโรปยังไม่ยังยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปก็อยากไปเพราะว่าไม่ได้ไปนานมากแล้วครับ ถ้ามีโอกาสเนอะถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสอยากไปอยากไปหาแฟนๆที่ฝั่งยุโรปอเมริกาบ้างโอเคขอบคุณครับ